สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ออกมาจากวัดมา วัดเพชรเกษมรถติดครับ ตอนแรกว่าไปบรมราชชนนีมัน เห็นมันจีพีเอสมันแดงจึงครึ่งก็เลยบ่ไป ได้เลือกที่นี่เลี้ยวลงมา เลี้ยวออกมาเพชรเกษม คือเก่า เหมือนกันเลย แต่ก็ยังดีนะถือว่าบ่ติดหนึบเลยเด้ยังไหลๆไปได้อยู่ โอ้ยเมื่อคืนนี่พี่น้องไอ้วัดแตก ตื่นเช้ามากรรมการครับ ชาวบ้านจมอยู่ บ่คิดว่าคนที่หลายวันนี้ขยะเต็มวัดนะ บ่คิดว่า เอฟ ซี เขาที่หลายวันนี้นะ เกินคาดมันว่า เพราะมันเปลี่ยนไปตามคาดเนี่ยเกินคาด บ่คิดว่าคนที่หลายเนี่ย จากวัดเนี่ย ยามมื้อคืนถนนโล่งๆนะรถไปอยู่ใส่เบิดซะเนี่ย ยามมื้อเว้นมันแตกสวดสวดแล้ว
กลับบ้านกลับช่องตัวนั้นเนาะ
ติดทั้งสองฝั่งเนาะ ได้กลับบ้านนอกแล้ววันนี้ได้กลับอีสานบ้านเฮาแล้วครับ อึดอัดไรในกรุงเทพอะ
หูล้อพอแห้งละตอนนี้
ยุงกับอะไร โอ้ เมื่อแรงคิดว่าน่าจะมีภาวนามีหมองหาแล้วกันต่างคน หน้างานเป็นยังไงยังเบิด นั่นได้รู้อยู่เนี่ย ติดอยู่นี่เพราะแม่นเป็นชั่วโมงเลยหรือเปล่าวะ ตั้งแต่ออกมาจากวัดกะหกโมงกว่าหน่อย นี่เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โมงสี่สิบละ ตอนแรกว่าที่หอดงานจากบ่ายสอง โมเมนต์ดอก แมนบ่ายสามบ่ายสี่พุ่นละประเด็น เป็น การจนะไปนี่ว่าที่ เติมน้ำมันโอ้ยกินข้าวอีก ไปครับ พ่อค้าแม่ขายเดี๋ยวน่าซื้อตาบานแล้วเมื่อคืนเนี่ย ขายของดีไร ไฟฟ้าบอกว่ารู้เนี่ย
เอ๊ะพลังงานไฟฟ้า
รถไฟฟ้า ปรับอากาศพลังงานไฟฟ้าอีหลีอีหลีตัวนี้ เออมันธรรมดาในประเทศไทยอ่ะเรื่องนี้ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ลดมลพิษพร้อม รถเมล์ไฟฟ้า เอาท่าวะ สมัยก่อนในคิดมาเฮ็ดงานเฮ็ดได้มาขึ้นรถเมล์แกป่ะ
เออรถเมล์ขาวแดงน่ะ
จ้ะ
โอ้ยเหม็น
วัดดำปี้พี่
เหม็นน่ะเออเหม็นว่าท่าน คิดในหน่อยคิดในหน่อยท่านแย่ไปไหนกันคิด
เสียงไอ้นั่นน่ะเสียงไอ้กับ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 แนวดีดตัว
เออ เออเนี่ย
สองบาทห้าสิบนั่งหลับตะเลิดก็มีไหม
เหม็น
สุดสายปัด
แบบแน่นไปไหนก็คิดในหน่อยคิดใน
ผู้หญิงอยู่นะมีทำทานหลับหัวเจ้า
อ๋อลูกลูกให้เขาเนี่ยนั่งอยู่
โอ้ ของผมที่ทหารเนาะ โอ้ ยืนตั้งแต่ชัยภูมิมาฮอดกรุงเทพก็มีมา ตายตายตายไป งานฮอดเฮ้ยกาญจนาไหม มาด้วยวะ อ๋อ
เดี๋ยวยังเหลืออยู่เด้อ
ไม่อยากไปไม่อยากไปไฟแดง
<laughs> ยังเหลืออยู่นะขาวแดง เขาเขาคือว่า ตัวน้อยก็ตัวนี้อยู่เลยเนาะ ตัวน้ำหนาน่ะตัวน้อยก็ตัวนี้
เนี่ย โอ้โหคุณจวดทำมันรถไฟฟ้าไหม โอ้ อา เอ๊ะพวกลาคุณน้ำมาทันแล้วป่ะ ก็ไปรถบรรทุกรถพ่วงรถอันนี้เขาก็จะเป็นไฟฟ้าเบิดหรือเปล่าเนี่ย อ้าวในที่สุด ในที่สุดก็ถึงแล้ว กาญจนาภิเษก โอ้ยใจจะขาด เข้าไปหลายๆแล้วก็ไปเฮ็ดงานอยู่ไสอ๋อมันงานโรงมันบ่แม่นศูนย์โรงงานเนี่ยอยู่เนี่ย
ออฟฟิศน้ำหนังบ่
บริษัทไปซั่นซะแล้วเนาะ
เออบริษัท
แถวกรุงเทพอะ
โอ
ทะเบียนทำเงินไปตั้งแต่
้
ทะเบียนโรงงาน
เรียนเลยเลย
ยังห้ามรถบรรทุกไปเลยนะ นะ รถบรรทุกเป็น
บี วาย ดีก็เลยได้ วาย
ทุก ไม่ให้รถบรรทุกน้ำมันตั้งแต่หกล้อขึ้นไป เข้าเขตกรุงเทพมหานคร หกโมงถึงสี่ทุ่มรถน้ำมัน ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ
ใช้สองช่องทางซ้าย
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ